อย่าให้พลาดเงินเยียวยา 5 จุดสังเกตุ สาเหตุหลักที่ทำให้ลงทะเบียนเราชนะไม่สำเร็จ ข้อมูลไม่ถูกต้อง มาดูจุดสังเกตุที่อาจจะทำให้ลงทะเบียนเราชนะไม่ผ่าน และชวดรับเงิน 7,000 บาท สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยและอีกครั้งนะครับ กับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้สาระดีๆที่เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง วันนี้นะครับเป็นวันแรกสำหรับการลงทะเบียนโครงการเราชนะรับเงิน 7,000 บาท ถือว่าคึกคักมากตอนนี้นะครับ 5 ล้านสิทธิ์หรือ 5 ล้านคนแล้วนะครับ ซึ่งกระทรวงการคลังแจ้งว่าไม่ต้องรีบในการลงทะเบียนในครั้งนี้ไม่จำกัดจำนวนสิทธิ์ ลงได้จนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2564 และจะทำอย่างไรถึงจะได้รับเงิน 7,000 บาท และลงทะเบียนผ่าน มาดู 5 จุดสังเกตหลักที่อาจจะลงทะเบียนไม่ผ่าน และทำให้ชวดไม่ได้รับเงิน 7,000 บาท สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมมารับชมต่อได้ภายในคลิปกันได้เลยนะครับ ก่อนรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมเพื่อเป็นกำลังใจในการสื่อสาร พัฒนาจัดทำคลิปในครั้งต่อๆไปอย่างไรนะครับ ช่วยกดติดตามตัวอักษรสีแดงมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม มารับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันต่อได้เลยนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม อันดับแรกกันเลยนะครับ เมื่อท่านเข้าไปเว็บไซต์ www.raochana.com ท่านจำเป็นจะต้องกรอกข้อมูลจากหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของท่าน อย่าลืมตรวจสอบข้อมูลให้ครบถ้วน และตรงกับข้อมูลตามบัตรประจำตัวประชาชน ซึ่งหลักๆ 5 จุดฉุกคิด 5 ประเด็น สำหรับการลงทะเบียนอาจจะทำให้ท่านลงทะเบียนไม่ผ่าน ประเด็นที่ 1 เลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก แน่นอนเลยนะครับ ต้องครบถ้วนและถูกต้อง 13 หลัก ไม่จำเป็นต้องใส่ขีดคั่นกลางระหว่างตัวเลขบัตรประจำตัวประชาชน จุดประเด็นที่ 2 ชื่อกลาง ถ้ามีนามสกุล ตรวจสอบดูสระและคำสะกดให้ดี เช่น สระเอ และสระแอเป็นต้น ไม่ต้องใส่คำนำหน้าชื่อ หากไม่มีชื่อกลาง ไม่จำเป็นต้องใส่ จุดประเด็นที่ 3 หลังบัตรประจำตัวประชาชนของท่าน สังเกตดูจะมีหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 12 หลัก ตรงนี้สำคัญมากๆ ตรวจสอบดูให้ดี ไม่ต้องใส่ขีดคั่นระหว่างตัวอักษรหรือตัวเลข สำหรับ 2 ตัวแรกคือตัวอักษรภาษาอังกฤษดูกันให้ดีๆนะครับ และ 10 ตัวหลังคือตัวเลข เวลาเราคีย์ตัวเลขรายละเอียดไม่ต้องใส่ขีดคั่น กลางกันนะครับ จุดประเด็นที่ 4 ผู้ที่มีบัตรประจำตัวประชาชน แบบเก่าให้รีบไปทำบัตรประจำตัวประชาชนแบบใหม่แบบสมาร์ทการ์ด เพื่อให้มีเลขรหัสหลังบัตรประจำตัวประชาชน หากท่านที่มีบัตรประจำตัวประชาชนแบบเก่าจะไม่สามารถคีย์เลขหลังบัตรได้ คิดว่าบัตรประจำตัวประชาชนแบบนี้ไม่น่าจะมีแล้วนะครับ ซึ่งหลังจากที่ท่านลงทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้หมั่นตรวจสอบ สำหรับการลงทะเบียนผ่านช่องทาง www.raochana.com ได้เช่นกัน และหากยังไม่สำเร็จสามารถลงทะเบียนใหม่ได้ทันที หลังจากมีข้อความแจ้งเตือน ซึ่งช่วงเวลาให้ลงทะเบียนถึง 12 กุมภาพันธ์ 2563 นี้เท่านั้น หากไม่ผ่านรอบแรก อาจจะต้องลงทะเบียนรอบที่ 2 อาจจะผ่านก็ได้นะครับ และประเด็นข้อที่ 5 ประเด็นข้อสุดท้ายนะครับ จุดที่พบผิดบ่อยๆ จากการลงทะเบียนครั้งที่ผ่านมา ซึ่งตรงชื่อ ใส่นายนำหน้า ชื่อกลางใส่ชื่อเล่น หากมีนามสกุล ที่ขึ้นต้นด้วยณ ต้องเว้นวรรคเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก ต้องตรวจสอบดูให้ดี เวลาคีย์หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนต้องตรวจสอบให้ถูกต้อง ดูให้ดี เช่น ตัวเลข 8 ไปกดเป็นเลข 9 หรือ 0 หรือ 5 ซึ่งตัวเลขจะอยู่ใกล้ๆกัน รหัสหลังบัตรประจำตัวประชาชนต้องไม่มีขีดคั่น ตรวจสอบให้ดีๆ วันเดือนปีเกิดสำคัญมากๆ เพราะบางคนบางท่านมีเฉพาะปีเกิด ให้ใส่เฉพาะปีเกิดเท่านั้น ย้ำกันอีกรอบนะครับ ผู้ที่มีบัตรประจำตัวประชาชนแบบเก่า รีบไปเปลี่ยนบัตรประจำตัวประชาชนแบบใหม่ เป็นแบบสมาร์ทการ์ด ซึ่งยังทันเวลา เพราะว่ายังมีเวลาเหลือที่จะให้ลงทะเบียนจนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2564 นี้เท่านั้น สุดท้ายย้ำกันอีกรอบอีกครั้งนะครับ กลุ่มที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ไม่จำเป็นต้องลงทะเบียน วงเงินจะโอนเข้าภายในบัตรครั้งแรกวันที่ 5 กุมภาพันธ์นี้ เงินเข้าทุกๆวันศุกร์สัปดาห์ละ 1 ครั้ง จำนวนเงิน 675 บาทถึง 700 บาทตามเงื่อนไข รับวงเงิน 7,000 บาท ต่อคนจนครบสามารถสะสมวงเงิน ช่วยเหลือและใช้จ่ายได้จนถึงวันที่ 31 สิ้นเดือนพฤษภาคม 2564 นี้ หรือวันสุดท้ายวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 กันนะครับ ขอให้ท่านลงทะเบียนเพียงครั้งเดียวผ่านกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง ขอให้ติดตามทางช่อง YouTube HR Channel กันต่อด้วยนะครับ กดติดตามตัวอักษรสีแดงมุมขวาล่างได้เลย และหากชื่นชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์ ส่งต่อได้เลยเช่นกันนะครับ ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่ติดตามผ่านทางช่อง YouTube HR Channel กันอย่างต่อเนื่องกันเลยนะครับ หากท่านชื่นชอบคลิป ข่าวสารสาระ น่ารู้ทางช่อง YouTube HR Channel อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ พบกับข่าวสารสาระน่ารู้ทางช่อง YouTube HR Channel กันอีกรอบอีกครั้งกันนะครับ